ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับ พิบูลมังสาหาร ครับมาถึงพิบูลมังสาหารแล้วถ้าไม่มาที่ แก่งสะพือครับ เปรียบเสมือนว่ามาไม่ถึงพิบูลมังสาหารนะครับ นี่ครับแก่งสะพือในเวลานี้นะครับวันที่แปดเมษายนนะครับ นี่กำลังเตรียมงาน เพื่อต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ มื้อนี้มากันสองเสือ คุณเสือหนึ่งกำลังนั่งถ่ายภาพอยู่ครับ เสือสนอง นะครับมือใกล้ๆครับแก่งสะพือในเวลานี้ครับวันนี้แปด เมษายนครับวันจันทร์ ครับ เตรียมงานกันครับ อย่างมโหฬารนะครับ เตรียมวันสงกรานต์วันที่สิบสามฮอดสิบหกพุ่นละครับแต่ว่าอาจจะยาว ครับขณะนี้ยังเช้าอยู่ครับ อ่ะ เบิ่งรอบๆบริเวณครับ ในเวลานี้ครับขณะนี้กับเวลา หกโมงกว่าๆนะครับนี่กำลังเริ่ม จัดสถานที่ตกแต่ง ครับ เวทีเวทอก ห่าน ประลัมพิธีครับกำลังจัดเตรียม ครับไปบานี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งทางผีครับ <coughs> แก่งสะพือ เบิ่งสวยงามๆเนาะอ่ะเบิ่งภาพ ภาพใกล้ ครับงามบ่ครับ เบิ่งภาพใกล้ครับ เห็นโขดหิน ครับ น้ำไหลเอื่อยเอื่อยครับเสียงดังซ่าซ่าครับ เบิ่งจากนี้แล้วครับบานี้ผมมาผมจะ เดินทางไป แก่งไก่เคียจักจะหอดบ่หอดแต่ว่าคงต้องไปถามที่บ้านก่อนว่าเส้นทางไปแก่งไก่เคียทางใดนะครับเนาะ ไปผมจะ ลองไปถามที่บ้านเบิ่งก่อนครับ แม่ค้านี่แหละครับ ผมยักษ์บ่เนาะ อันแม่ค้าครับอันท่านอาถ้าสิไปแก่งไก่เคียนี่ไปไกลปานไหนคือ
ตอนนั้น
ไปทางไหนคือ แก่งไก่เคียไหม
ผู้ชมพู่เลยค่ะ
ผู้ชมพู่ไปเส้นนี้บ่
เส้นนี้เป็นห้องเวียนเนี่ยค่ะเห็นบ่
เส้นผ่านวัดไอ้วัดของหลวงปู่คำบุมันบ่
แม่น
มันไปไกลไปไหนบ้าน
มันก็บ่แน่ใจเด้อค่ะบ่เกินหกโลหรือเจ็ดโลนี่ล่ะค่ะ
จัก บ่ไกลเนาะหกเจ็ดโลไปไปฮอดหันถามอีกทีหนึงเนาะ
มันโอ้ยมันมีบอกเลยค่ะมันมันมันมีบอกทางลงทางไปเลยค่ะ
อ๋อ แก่งไก่เคียเป็นลำน้ำมูลอันเดียวกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
ลำเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
ไปเส้นทางนั้นเนาะทั้งบ้านทั้งวัดหลวงปู่คำบุเนาะ
จ้ะ
เส้นกลางนี่เนาะ
แม่น
นะครับเดี๋ยวผมผมสิลองลองไปเบิ่งกันหน้าจะคือจะบ่ไกลปานใด อ่ะเดี๋ยวชวนอาจารย์น้องก่อนถ้าสิไปนำบ่น้อยเนาะ ชวนอาจารย์น้องเนาะ รอหาแล้วก่อน อ่ะ ครับมองนี้ก็อีกมองนึงครับอยู่ที่แก่งสะพือนี่แหละครับเป็นหม่องถนน ซาลาเปาครับสงกรานต์มหาสนุก ครับหม่องเพิ่นกำลังเตรียมไว้ถ้าให้พี่น้องเฮามาเล่นสงกรานต์ นะครับ นี่ครับหม่องที่เป็นเทศใบเป็นปลำเป็น เวทีนะครับ ถนนซาลาเปาเพิ่นว่า สงกรานต์มหาสนุกครับ มื้อนี้มาครับ อาจารย์น้องครับ อันนี้ครับมิลานทีแปดร้อยนี่ ครับบานี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับไปที่แก่งไก่เคีย นะครับ ถามเส้นทางมันแล้วบอกแล้วว่าบอกไกลกันครับไป ติดตามผมไปได้พี่น้องเด้อ ครับจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแก่งไก่เคียไปไหนคือแก่ง สะพือบ่ครับไป เดินไปครับเดิน ตามผมไป ครับ ทุกท่านครับฮอดแล้วครับ แก่งไก่เคียครับทางหลังผมครับ ครับลงมาเส้นเทศบาลตำบลกุดชมพูครับ ขี่บ้านเรื่อยๆครับมาเส้นวัดนะแต่บ่ทันฮอดวัดหลวงปู่คำบุ ครับฮอดตำบลกุดชมพูครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้าโรงเรียนแค่ครับ เห็นเลยครับมานี่ครับ อ่ะเดี๋ยวภาพผมชมครับ นี่ครับแม่มูลกันล่ะครับแต่ว่าอันนี้ทางลงครับ พูนครับเห็นเป็นแกง หินอยู่กลางน้ำ นี่ครับ เบิ่งไกลๆเนาะ ซูมมือไกลๆครับนี่เห็นไหม นี่ครับ เป็น หิน อยู่กลางน้ำเลยครับโอ้ยหอดผุนฟังผุนครับ เห็นน้ำมูลเท่านี้ละ ครับ ก็อีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกอีกแห่งหนึ่งครับของจังอำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับ นี่ครับต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบายครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ไปไปพายอยู่ใกล้ๆครับทุกท่าน ลงบันไดไปครับนี่ อ่ะ ยามมื้อเช้าครับแดดกำลังออกมา แง่ตาพอดีพูดไทบ้านกำลังตึกแหใส่หม่องอยู่ครับ อ่าซูมเบิ่งครับซูมเบิ่ง เป็นโขดหิน ซึ่งน้ำลดลงก็เห็นหินเอิ้นแก่งมองนี่เอิ้นว่าแก่งไก่เคียวนะครับ เลื่อยจากแก่ง สะพือมากับประมาณบ่ถึงหกโลหรอกสี่ห้าโลเนี่ยครับ มาเส้นกลางเส้นวัดกุดชมพู ของหลวงปู่คำบุเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอท่านหอดวัดหอด ตำบลกุดชมพูก่อนประมาณสามโลสี่โลครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้าโรงเรียนมาพอเลยครับคันถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ อ่าทุกท่านครับนักท่องเที่ยวอยากจะมาชมมาเบิ่งครับ ก็มาได้เด้อครับเด้อ ครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีเฮา นะครับ อ่ะ เบิ่งครบแล้ว ขอบคุณครับทุกท่าน ทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ติดตามให้ได้ครับเด้อขาเลาะชาแนลไปทุกที่ที่มีทางครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือเสายามน้ำครับ อยู่ที่บริเวณแก่งไก่เคีย นี่ครับ สวยงามครับ ทิวทัศน์สดสวย น่ามาเที่ยวนะครับ ครับทุกท่านครับ มาฮอดแก่งไก่เคียแล้วก็ต้องมาถ่ายสัญลักษณ์ของแก่งไก่เคีย ครับทั้งหลังผมคือไก่ ครับเป็นเขียนไว้ว่าแก่งไก่เคีย องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชมพูนะครับนี่สัญลักษณ์ ท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวกะ แวะเข้ามาครับ ทางหน้าเห็นแก่งเป็นโขดหินงามครับสลับน้ำ นี่ครับ นี่คือไก่ตกง่ายไก่โจร จะเคลียร์บางไหนล่ะครับ ไก่เคลียร์ <laughs> ขอบคุณครับทุกท่านครับ